สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ใบเตยค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าอะไร
ร้านนี้ชื่อว่า Start Dietician Cafe ค่ะ
ร้านสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
รู้จัก NLCOFFEE ได้ยังไงครับ
เพื่อนแนะนำมาค่ะ ว่าตรงนี้แบบว่าทีมงานบริการดี แล้วก็มีเครื่องที่ตอบโจทย์เรา
ทำไมถึงอยากเปิดร้านกาแฟ
เพราะว่าทางหุ้นส่วนทุกคนนะคะชอบที่จะไปคาเฟ่แล้วก็แบบเราอยากจะมีพื้นที่คาเฟ่มีกาแฟดีๆอร่อยๆในพื้นที่อยุธยาตรงนี้ เราก็เลยแบบว่ารวมตัวกันแล้วก็เปิดร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้าสู่ครอบครัว เอ็น แอล ครับ
ก็คือจริงๆมีคนแนะนำมาค่ะ ค่อนข้างจะเยอะแบบเป็นปากต่อปากอะไรอย่างนี้ ทางเราก็เลยสนใจแล้วก็เลยค้นหาข้อมูล พอเจอบริษัทก็เลยติดต่อไปเลย
บริการหลังการขายเป็นไงครับ
น่ารักค่ะ จริงๆ มากกว่าที่คาดหวังไว้เยอะเลยค่ะใช่ทีมงานเข้ามาแบบตั้งใจสอนมาก
ฝากร้านหน่อยครับ
ก็ตอนนี้นะคะทางร้านมีอ่าอินสตาแกรมค่ะ แล้วก็ Facebook แล้วก็ Google Map สามารถ search ขึ้นได้เลยว่าเป็น Start Dietician Cafe ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว เอ็น แอล
เย้
วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาคุณเตยเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ